ของเธอหนักวะ
ของเราก็หนัก
ทำไมของเธอมันเย็นๆวะข้างใต้ของเรามันร้อนๆอะลองจับดิมันร้อนอะ
เออว่ะ งั้นขอร้อนๆนะมันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกอะไรที่มันเย็นๆมันแปลกๆเออนั่นขอบคุณมาก
แล้วทำไมเราต้องให้วะ สวัสดีค่ะเมจินะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็มี challenge กินสนุกๆมาทำอีกแล้วนะคะ ก็คือเราจะมาทำอาหารดิบ versus อาหารสุกกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมกินกับเราด้วยนะคะ ก็คือน้องตูตานั่นเองเอาไม่ใช่ ก็คือพี่วีนค่ะ พี่ชายของเมย์เองนะคะ
อันยองอาเซโย
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม challenge กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการโกงเนาะเราก็จะ random สุ่มกัน ใครจะได้อันไหนให้เลือกซ้ายกับขวาเดี๋ยวคนหลังกล้องอ่ะจะเป็นคนสลับให้เรา ซึ่งอย่างนี้ก็จะไม่มีการโกง แล้วก็จะไม่มีการแบบเสียเปรียบได้เปรียบกันเด็ดขาด ตอนนี้อาหารหลังกล้องก็คือโชยมาแบบแรงมาก
ใช่คือ
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือจานแรกของเรานะคะ อืมหอมมาก
ทำไมมันเหม็นๆวะ
จริงเหรออันนั้นเหม็นเหรอ
อืมแอบเหม็นอะ
กลิ่นเป็นยังไง
ไม่รู้ว่ามันแบบกลิ่นฉุนๆอะ
กลิ่นฉุนๆไม่ใช่
หรือกลิ่นเธอปะเนี่ย อี
หนึ่งสองสามปลาปลาทอด
เฮ้ยเขาได้แซลมอน
อืม หอมมาก
อืมเหม็นมาก
อืม <laughs> โคตรคาวเลยอ่ะ เอามาลองชิมกันดีกว่า เอาให้มีโชยุไอ้นะกับวาซาบิ อืม อืมปลาทอด โอเคเค็มๆดี อืม อืม อืม
เป็นไงดีปะ
อร่อย เออว่ากินไปกินมาเริ่มโอเคละ
อูมามิ
กินดิ
อืมอืมดีดีดี
อะไรหรอ ดีจริงเหรอวะ
อืม อืม
หรือจริงๆแล้วมันเป็นซาชิมิเกรดที่แบบกินสดไม่ได้ เพราะว่าเราซื้อมาในราคาประหยัดนะคะ รสชาติเป็นไง
ก็เริ่มไม่ดีละ
พอบอกว่ามันกินได้เขาก็กิน แต่พอบอกมันกินไม่ได้มันก็เริ่มหยี คืออะไร
ซื้อมาที่ไหนเนี่ย
ตลาดสดข้างบ้าน
แต่เขาว่ามันโอเคกลิ่นอะไม่ดีแต่ว่ารสชาติโอเค
ระวังพรุ่งนี้จะท้องเสียนะ
ก็นี่ไงก็เลยไม่กินแล้วไงโอเคทุกคนเปลี่ยนไปเมนูต่อไปกันเลยดีกว่านะ
โอเค จานต่อมานะคะ จะเป็นอะไร มาดูกัน
ขอบคุณครับ
แลกกันไหม กลัวได้ของไม่ดีอะดิ
ใช่ฉันว่าตากล้องต้องให้ของเมจิดีๆตลอด
เพราะว่าอะไร
ก็เธอเป็นเจ้าของช่องไง
อ
ใช่ไหมืล่ะฉันเป็นแค่ไอ้อ้วน
ม
ไอ้อ้วน
อืมก็รู้ตัวนี่
ฉันก็ต้อง
อ่ะแลกกัน แลกกันไหมอยากอยากลองแลก
แลกจริงไหมเนี่ย
อันนั้นไม่ดีเหรอ อันนี้ดี ชัวร์ อันนี้ต้องดี อันนี้ต้องไม่ดีแน่ หนึ่ง สอง สามเจ๊
ว้าโอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
เธอดูความฉ่ำของผักสิอืม
นี่คือผักเหรอ เอาไปต้มแล้วก็ลืมเอาขึ้นเหรอ
ทำไมมันเปื่อยขนาดนั้นนะ
ไม่รู้ว่าลองกิน
มีมีแบบซอสอะไรไหมมันมันก็อร่อยนะมันก็
มันไม่อร่อยเลยอ่ะ มันแย่อ่ะ มันไม่รสชาติมันแย่มากอ่ะ
มันเหมือนเน่าด้วยป่ะน่ะ
จริงเหรอ มันเน่าด้วยเหรอเนี่ย
มันดูเน่าๆป่ะ
เอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวโดนหักเงินเดือนแน่
เรามาอยู่ในจุดที่เราต้องกินผักแล้ว
อะไรดีว่ามันก็อร่อยอยู่นะเนี่ย
จริงเหรอแต่ของเขา
มันมันแอบหวานหวานอะ
จริงเหรอทำไมของเขาขมอ่ะอืม
ลองกินดิ
คือตอนแรกนะบอกว่าจะมาแบบจับกินของดีๆเอาผักอะไรมาให้เนี่ย
คิดว่าจะมีแบบปู阿拉สก้ากุ้ง
โอ้โห
lobster เหรอ
อืมอะไรก็ได้อ่ะปลาทอดน้ำปลาก็เอาอ่ะ
แต่เมื่อกี้คือปลานึ่งซีอิ๊วนะคะ เฮ้ยเมื่อกี้มีคนกระซิบหลังกล้องบอกว่าจานนี้เป็นจานที่พวกเราอยากกินมาก
ก็ไม่รู้สินะ
เอาจากจานนี้ฉันไม่สลับกับเธอเล่าเธอแกล้งฉันอ่ะเธอเอาจานนี้เอาจานไหน มันก็เหลืออยู่จานเดียวอะ หนึ่งสองสามอ้า
เย้ อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรสปาเกตตี้เหรอ
สปาเกตตี้มะเขือเทศ
อืมอยากกินสปาเกตตี้มะเขือเทศเราเรานี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือให้เอาไปคลุกเองเหรอแล้วก็มีอันนี้ให้ด้วย
สดเลยนะเนี่ยสดสดกว่าเขาอีกอ่ะ
อู้สดจริงว่ะโคตรสดเลย
ยังไม่ ยังไม่แกะถุงด้วย
เนี่ยแกะกินเลยตอนนี้เลยน่ากินมาก
อะไรกินอะไรกินเลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอไม่กินได้กินได้
กินจริงเหรอเนี่ย
กินดินี่ challenge นี้ต้องกินจริง
ไม่เหมือนอันเนี้ยกินอยู่แล้วแต่อันนั้นอะ
อืมกินจริง
โอ้โห
อืมอร่อยมากไม่เกลียดมากเลยอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เมย์ไม่ชอบเลยอะมะเขือเทศนอกจากมะเขือเทศก็ไม่มีใครเทศฉันได้แล้ว
อืม
พามพามพาม อืม อร่อยจังเลยอ่ะอร่อยจังเลยรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รสชาติสปาเกตตี้หมูสับมะเขือเทศ
ขอบคุณสำหรับการรีวิวนี้นะคะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมมากๆเลยนะคะ
มันก็คือรสชาตินั้นแหละ
โอเคอันต่อมานะคะไม่เอาจานนี้แกจานไหน
เอาถ้าเออนี้ฉันก็ต้องเอาอันนี้ปะ
โอเคเปิดเร็วเร็วเร็วอุ้ยฉันเห็นอะไรดำๆอ่ะข้างในอ่ะหนึ่งสองสามใช่ไหม เอ๊ะ
เย้
เอ๊ะเอ๊ะอันนี้คือกล้วยดิบเหรออันนี้คือกล้วยสุกสุกมากเลยนะสุกจนแบบดำเลยอ่ะ
เหมือนแบบ นี่ก็คือสุกเกินไปนะ
สุกมากอ้าวพี่วีไม่ชอบกินกล้วย
สุกจนดำปี๋แล้ว ทำไมไม่บอกว่ามีกล้วย
เอ้ยอย่างนี้ต้องกินแล้วนะเพื่อคนดูถ้าบอกนางว่ามีกล้วยนางก็จะไม่มาทำ challenge นี้กับเราถ้าสมมติเมย์กินกล้วยเขียวๆมันจะยังกินได้ปะฉันอยากรู้มันรสชาติเป็นยังไงวะ
มันจะเสียไหมท้องอ่ะ
จริงเหรอนี่อันนี้โอ้มันแข็งมากอะลองกินอันนี้ อืม อร่อยนะ
โอเคเราให้เมย์กินได้ไหมอ่ะ
ทำไมอะ
ไม่อยากกินโอเคเพื่อคนดูนะเราจะกินเพื่อคนดู
คำหนึ่ง เป็นไรอะก็อร่อยดีนะเมย์กินกล้วยดิบได้เลยอร่อยอยู่
เอ้ยโอ้กินเยอะด้วยเดี๋ยวมันท้องเสียเปล่าพอแล้วเออ
จริงเหรอกินกล้วยดิบมาท้องเสีย
ไม่รู้อย่าเลยอย่าเสียงเลย
โอเคไม่ไม่ทันละไม่ทันละ
นี่
เมนูต่อไปนะคะก็คือจานนี้ของเมย์
ไอ้ของพี่บี
ทำไมของเมย์หนักจังเลยอะของเธอหนักปะ
ของเราก็หนัก
จริงเหรอไหนยองยองนะทำไมของเธอมันเย็นๆวะข้างใต้ของเรามันร้อนๆอะลองจับดิ
เออ
มันร้อนอะ
เออว่ะ งั้นขอร้อนๆได้มันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จริงเหรอโอเค
รู้สึกอะไรที่มันเย็นๆมันแปลกๆเออนั่นดิขอบคุณมาก
แล้วทำไมเราต้องให้วะ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
วินไม่เอาได้ไหมอะ
เอาแล้วเมื่อกี้เมย์เอาแล้วเมื่อกี้เมย์เอาแล้ว
เอา ไม่เอา
อืมอืมแสดงว่าของเราร้อนเราก็ต้องเป็นอะไรที่มันดูดีนะทุกคนรอดูนะ โอ
โอ้้ไก่ไหม
เฮ้ยหอมด้วย
แต่ว่าหอมมากเลยอยากกินอ่ะอยากกินอยากกินไก่เอาแกกินดิ
อ้าวแกไม่กินเหรออ๋อใช้มือหยิบพับเลยอะ
เฮ้ยของแกเออแล้วก็ เออใช้มือใช้มือหยิบ
อืม
อร่อยปะ
อ๋อ
อยากกินไก่อ่ะทุกคนทำไมชีวิตเมย์ช่วงนี้มันเศร้าจังเลยอ่ะ
ดีอ่ะ อืม
อยากกินไก่ก็ไม่ได้กินดูดิ
อืม
ไก่ไม่สุก
โหมีข้าวเหนียวไหมเนี่ย
ข้าวเหนียวเหรอจะจกข้าวเหนียวด้วยชีวิตดีไปแล้วอิจฉาอยากกินไก่มั้งอ่ะ
ดูดูคำโตโต อืม
อยากกินไก่อ่ะ
นี่ไงไก่เมย์ไม่กินอ่ะเอออยากกินเลยไม่เป็นไร
ไก่ ฉันพูดเล่นไหนๆพี่วินเขาก็ไม่ให้เรากินเราก็ไม่กินก็ได้เนาะ
เมย์ชอบทำอะไรที่มันแปลกๆแบบกินจริงอะไรจริงแล้วก็กลัวถ้ามับเขาให้เดี๋ยวมันท้องเสียเอาให้นี่ก็ได้สงสารอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะไม่เป็นไรฉันชอบกินไก่สดปกติชอบลากไก่ไปกินในน้ำ <laughs> อยากกินไก่
อืมอืมอร่อยอืมอืมถ้ามีข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างพูดแล้วหิวเลยอะท้องร้องเลย
รู้ตลาดจริงอ่ะซื้อไหนอ่ะ
ทุกคนตอนนี้เมย์คือเมย์ไม่ค่อยมีแรงแล้วเพราะเมย์ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเมย์อยากกินไม่เอาแล้วเสียใจ ไปแล้ว และเมนูต่อไปนะคะก็คือนี่เลยเอาอันนี้ไม่สลับแล้วเปิดออกมาเลยหนึ่งสองสามพี่ดิ้ง
เอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
ไข่มีข้างใน
ไหน ไม่เห็น
นี่ไง
อ๋อแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นไข่สุกกับไข่ดิบ
มันก็ไข่ไม่เหรอ
ลองตอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม อู้
ไม่ของเขารู้สึกนิ่มๆอ่ะอุ้ย
ไข่สุกกินได้
โอ้ my god ได้เหรอ
ไม่ได้ดิบขนาดนั้นนี่มันเป็นแบบเหมือนไข่ออนเซ็นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
อ่า
ทำไมของเมย์เป็นคนที่แกะไข่ได้แบบทุเรศมากบอกเลย
เอาดิบมา
อ่ะซดเลยซดเลยหนึ่งสองสาม อืม อืม
อืม อืม
อืมมันเป็นยังไงนะ
มันดีๆอ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
ไม่แต่เรากินบ่อยนะพอกินแบบเปล่าๆมันแปลกๆข้าวอืม
อ๋อมันต้องกินกับแบบโจ๊กกินกับมาม่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้ก็คือเมย์ก็ว่าไข่ต้มเมย์ผ่านนะคะเมย์รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เมย์กินไข่ต้มนะคะ
แหละ
จานสุดท้าย
มา
เอาค่ะจานนี้ ยิง
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอันสุดท้าย
เปิดเลยปะ
นะมา
หนึ่งสองสามไปเลยชะดือทำไมอะแล้วยังไงมันต่างกันยังไงอะ
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อ๋อมีน้ำร้อนให้อันนี้แต่อันเนี้ยไม่มีน้ำร้อนให้ก็คือต้องกินดิบๆแสดงว่าอันเนี้ยคืออันสุกนี่นะคะก็คือของเมย์เป็นมาม่ารส Hot Chicken Flavor Ramen ส่วนอันนี้ก็คือเป็นรส Hot Chicken Flavor เหมือนกันแต่อันนี้น่าเป็นรสชีสของเมย์เป็นรสธรรมดาใช่ปะ
อืมใช่อันนี้ชีสเขาก็ไปกินบ้านก็ได้นะ
ไม่ได้เราจะใส่น้ำร้อนนะคะให้ถึงที่ขีดมัน เฮ้ยมีซ้ำข้างในปะไม่มีใช่ปะไปไปร้อน เดี๋ยวเราอันนี้เราจะทำให้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะเชฟเมย์จะมาทำให้ดูนะคะ
มันกินไม่ได้
กินได้ใส่ชีสลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยซอสมาม่าเผ็ดนะคะนี่ธรรมดาที่ไหนอ่ะนี่นะคะน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน
มันน่ากินตรงไหนโอ้
อืมหอมมากโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เมย์ก็ได้มาม่าลวกของเมย์มาแล้วนะคะแล้วก็เรามาปรุงรสกันดีกว่าใส่สาหร่ายกับงานะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วยซอสสุดแซ่บแซ่บเหมือนคนทำ
เหม็น ดำปีเลยวะ
ว้าวเสร็จแล้วก็คนคลุกให้เข้ากันอุ้ยหอมมากอ่ะ หอมมาก <laughs> วันนี้เราจะมากินพร้อมกันนะคะ
เพราะว่าเขาไม่ต้องใช้ตะเกียบมั้ง
เออไม่ต้องใช้หรอก Cheers อืม
อะอะ อะ
อืม
อืมมันเหม็นอะ
เผ็ด อร่อยอ่ะโหแสบคอมาก
อืม กินไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเขาบอกไม่เลือกกินก็ไม่อดตายนะอย่าเลือกอย่าเลือก
อืม โอเคขออดตายดีกว่าไม่ได้จริงไม่ได้จริงเหมือนเอาฉันมาแกงอ่ะวันเนี้ยแล้วก็บอกว่ามีของอร่อย
อร่อยมากค่ะทุกคนนี่ไงของอร่อย มันแซ่บมากเลยอะทุกคนไม่ต้องทาลิปเลยเลยปากแดงเลยโอเคค่ะทุกคนก็อาหารดิบ versus อาหารสุกของเราวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะฉันได้ดีกี่อันไม่ดีกี่อันก็เพื่อนๆก็ช่วยกันนับให้หน่อยนะว่าใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบ
ฉันโฟกัสแค่ไก่ก็คือไก่ดีสุดละ
ฉันว่านะของฉันที่ดีที่สุดนะน่าจะเป็นมาม่าเผ็ดเมื่อกี้คือดีที่สุดแล้วก็มีไข่ต้มนะคะที่ดีส่วนที่เหลือก็คือแบบอีหยังวะก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย